หลายๆ คนเคยสงสัยกันไหมครับว่าการที่เราจะเอาลูกป้อนนกเแก้วมาแต่ละตัวนี้ เราจะเตรียมอุปกรณ์อย่างไรสำหรับมือใหม่ คลิปนี้มีคำตอบก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ในส่วนของอุปกรณ์ชิ้นแรกที่เรารับลูกป้อนมาก็จะมีที่ใส่ลูกป้อนนั่นก็คือตะกร้านะทุกคน ตะกร้านี้พี่ซื้อมา 55 บาท ในส่วนของ 25 บาทก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน พี่ซื้ออยู่ร้านทุกอย่าง 20 บาทนะ แล้วก็จะมีผ้ารองนะ จริงๆ ผ้ารองเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะ แต่พี่จะใส่ผ้ารองเข้าไปนะเห็นไหม ก็จะให้เขายึดเวลาเขาเดินแต่ถ้าเราไม่ใส่ตรงนี้จะทำให้ขานกเแก้วเราถ่างได้นะทุกคน
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินเที่ยวเลี้ยวทุกที่ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาตอบคำถามในส่วนของถ้าเลี้ยงลูกป้อนสำหรับมือใหม่ มีอุปกรณ์อะไรบ้าง จริงๆไม่ได้มีอะไรยุ่งยากหรือเยอะแยะอะไรมากมายนะเราก็มีตะกร้าผ้าขี้เลื่อย แล้วก็ถ้วยตรองในการชงอาหารลูกป้อน แล้วก็ไซลิง แล้วก็ไส้ไก่แต่ไส้ไก่นี้หรือท่อป้อนอาหารนี้ไม่มีก็ได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เราสามารถป้อนในไซลิงได้เลยโอเค เดี๋ยวจะกลับกล้องหลังให้ดูว่าตะกร้าเราซื้อมากี่บาท เรามีผ้ารองทำไม เราใส่ขี้เลื่อยทำไม ทำไมเราต้องใช้ไซลิงในการป้อนไม่ใช้ช้อนนะ แล้วก็การเลี้ยงเยอะแยะเราจะต้องแยกแบบนี้ไหมโอเค เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูคลิปนี้มีคำตอบทุกประเด็นเลยนะครับสำหรับมือใหม่ไม่ยากเลย
โอเคครับทุกคนแต่ก่อนที่เราจะมาแนะนำอุปกรณ์นั้น เราก็ต้องมีลูกป้อนนะ ซึ่งตอนนี้พี่มีลูกป้อนไซส์ขนคุมหรือกำลังหัดแทะเองอยู่ 3 ตัวนะทุกคนก็จะมีหงหยก 2 ซึ่งจะน่ารักมากๆเลยเดี๋ยวพี่จะให้ดูเห็นไหมอันนี้ชื่อว่าหงนะหงจะสีขาวหยกจะสีฟ้าก็อยู่ในนี้นะโอ้ขอโทษก็จะอยู่ในนี้นะ ในส่วนของตัวที่ 3 ก็จะเป็น ค็อกเทลนั่นเองซึ่งจะไซส์หัดแทะแล้วนะทุกคนดูน่ารักมากๆส่วนนี้ไม่ใช่ลูกป้อนนะอันนี้แก่แล้ว 8 เดือนแล้วมาเร็วไปอยู่บนนี้ก่อนนะโอเคในส่วนของอุปกรณ์ชิ้นแรกที่เรารับลูกป้อนมาก็จะมีที่ใส่ลูกป้อนนั่นก็คือตะกร้านะทุกคนตะกร้านี้พี่ซื้อมา 55 บาท ในส่วนของ 25 บาทก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนพี่ซื้ออยู่ร้านทุกอย่าง 20 บาทนะ แล้วก็จะมีผ้ารองนะ จริงๆ ผ้ารองเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะ แต่พี่จะใส่ผ้ารองเข้าไปนะเห็นไหมก็จะให้เขายึดเวลาเขาเดินแต่ถ้าเราไม่ใส่ตรงนี้จะทำให้ขานกเแก้วเราถ่างได้นะทุกคนดู อันนี้เป็นพี่ใหญ่สุดในบ้านนะมาตรวจสอบ ก็จะทำให้นกขาถ่างหรือพิการได้นะ แต่เราจะใช้ผ้ารองก็ได้ หรือจะใช้กระดาษเช็ดชู่ก็ได้ แต่พี่มองในกระดาษเช็ดชู่แล้ว เวลามันเปียกมันจะใช้ได้ครั้งเดียวนะทุกคน ก็เปลี่ยนแต่ผ้าจะอยู่ได้ 2 วันนะ ซึ่งผ้าจะซับดีมากๆเลยนะ อันนี้เป็นผ้าแบบขนนะ เขาจะซับได้ดีมากๆ ในส่วนของคนถามมาว่าใส่ผ้าแล้วทำไมพี่ต้องใส่อันนี้นี่ทำไมพี่ต้องใส่ขี้เลื่อยใช่ไหม ขี้เลื่อยนี้จะใช้ในการกลบกลิ่นไม่ว่าจะเป็นกลิ่นขี้หรือกลิ่นอะไรเขามันจะกลบกลิ่นได้แล้วก็เวลาเขาอึมา อันนี้จะจับเป็นก้อนเพื่อที่ขี้จะไม่ได้เปื้อนขานกหรือเปื้อนขนนกนั่นเอง เขาจะช่วยได้หลากหลายมากๆเลยนะ แต่จะมีลูกป้อนถ้าเราไม่สังเกตเขาจะกิน ขี้เลื่อยได้นะ จริงๆมันมีที่รองหลากหลายก็แล้วแต่ผู้เลี้ยงจะลองหรือไม่ลองนะครับ ในส่วนของการป้อนอาหาร การป้อนอาหารนี้ก็จะเป็นไซลิงจริงๆ อันนี้เป็นไซลิงของพวก green cheek ringneck ของพี่ sun conure ของพี่นะจะเป็นการป้อนเสริมก็จะประมาณ 4 ml นะ อันนี้พี่ใช้นานแล้วในส่วนของลูกป้อนจะประมาณ 10 ml นะ อันนี้ประมาณ 50 ml นะ อันนี้ แล้วก็ไส้ไก่นี้จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ แต่ที่พี่เอามาใช้เพราะว่าพี่ต้องป้อนลูกป้อนขนาดเล็กจริงๆไม่ป้อนแบบสายก็ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ พี่ก็ป้อนแบบไม่ใช้สายก็ได้ หรือป้อนแบบใช้สายก็ได้ แล้วแต่ความสะดวก ส่วนที่ผสมจริงๆ ใช้อะไรผสมก็ได้นะ แต่ที่พี่ใช้แก้วอันนี้ก็คือมันจะมีที่วัดว่าตรงไหนจะประมาณ 50 ml ตรงไหนจะประมาณ 10 ml ที่จะชงประมาณ 50 ml โดยเฉลี่ยให้นกทุกตัวพี่ได้กินอาหารลูกป้อนนะในส่วนของนกโตที่พี่ ถ่ายให้ดู green cheek ringneck นะจะเป็นการป้อนเสริมนะ ในส่วนของป้อนหนักๆก็จะเป็น cockatiel กับหงส์หยกนะ แต่เขาไม่ได้กินเยอะอะไรมากมายหรอก ก็จะเป็นประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนะเห็นไหม เขาก็จะน่ารักสดใสแบบนี้นะ ถ้าเราใส่ขี้เลื่อยทุกอย่างจะไม่เปื้อนเห็นไหม ไม่ว่าจะเป็นเท้าขนหางอะไรเขาก็จะสวยงามนะเห็นไหมพวกนี้ทำอะไรกันอ่ะโอ้ขอโทษทำอะไรกัน เขาน่าจะแทะอันนี้นะทุกคนพี่ยังไม่ได้ใส่เมล็ดข้าวอะไรให้เขาเลยดูทุกคนน่ารักสุดๆเลยนะไหนขอจับหน่อยเร็วขอจับหน่อยทุกตัวเลยอ๋อมุดเข้าไปแล้วโอเคโชว์ตัวหน่อยครับน่ารักสุดๆเลย 3 ตัวนี้เขาจะสนิทกันมากๆเลยนะเอาแม่จับแล้วเนี่ย เขาจะสนิทกันมากๆโอเคแม่จับก็ไม่จับถึงเวลานอนเขาแล้ว หมันเขี้ยวมันมากๆเลยทุกคน
แต่ที่พี่อยากจะแนะนำสำหรับมือใหม่จริงๆ พี่ว่าเตรียมตังไว้หน่อยก็ดีเผื่อลูกป้อนเราป่วยก็จะได้ไปรักษาแต่จะแพงกับเห็นไหมจะแพงกับค่ากรงค่าตกแต่งค่าถ้วยค่าอาหารลูกป้อนแล้วก็เมล็ดธัญพืชแล้วก็ไฟกกด้วยนะซึ่งในจุดของส่วนนี้อ่ะควรมีเก็บไว้นะเพราะว่าอะไรใช่ไหมเวลาฝนตกอ่ะอากาศชื้นเขาจะป่วยได้เราควรกกไฟไว้นะทุกคนดู ทำอะไรอ่ะดูเขากลัวซันคอนนะโอเคนะทุกคนสำหรับวันนี้พี่ก็จะมาแนะนำประมาณนี้นะใครมีความคิดเห็นหรือสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ลงด้านล่างได้เลยนะครับมาตอบคอมเมนต์แล้วก็แชร์ประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงสำหรับวันนี้จะขอตัวลาไปแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่